วันนี้เราจะ เลือกด้วง
อันอะไรนั่นนะ
ต้ม
พันอันนั้นล่ะ อันอันมันหมุนในหัวมันยุบยิบยุบยิบ
เอาถุงมือไงก็เปียกน้ำไม่ได้นะลูก ก็มือไม่ต้องเปียกก็ได้อ่ะก็แล้วแต่เอทำยังไง
แม่จะเดินไปเลย
วันนี้เลือก โอ้อะเอานี่แม่ใส่เกลือแล้วไม่ใช่นี่เกลือมันหายไปไหนหมด
ไม่รู้
มันละลาย
เอาอันนี้ก็ละลายคือไม่มันละลายแม่ก็เอามือคนนะคือไม่ละลาย กะละมังเดียวกันไหม
ไม่
ไม่กะละมังที่ใส่เกลือไว้ไหมเนี่ย
เอออันนั้นแหละ ก็อยู่กับคนไทยน้ำ
โอ้ ก็จะลื่นแล้วเนี่ย จัมโบ้ เดี๋ยวตัวเล็กๆเนี่ยเลือกออก ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
แกะกล้วย
แกะกล้วยทำไมอ่ะ
แกะกล้วย ร่วง
แกะกล้วยด้วง ก็กล้วยให้ด้วงนี่ นี่ผสมอาหาร พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ยังไม่ได้เอาเข้ามายังไม่ได้เอาออกมา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังไม่ได้เอาออกมา นี่สาคู สาคูสั่งมาจากใต้ ดูดีๆเด้อ ถ้าเราไม่เอาดินออกตั้งแต่แรกไม่เอาดินออกข้างบนมาเลยเด้อ แม่ถึงเอาออก ต้องดูดีๆ เห็นไหมมาซ่อนอยู่นั่น มันจะตัวใหญ่
เออนะ ต้องใส่ตัวมันนะ